หมึกไข่กุ้งสุกไข่ปลาเผ็ดๆนะคะ
เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกกันเลยนะครับ
เผ็ดๆเลย
ดูสีพริกดิ ผลไม้รวมมันจะหนึ่ง
ผักบัวผลไม้เอ้ยผลไม้รวมไหลบัว
โอ้ เดี๋ยวขอถ่ายแนวตั้งหน่อย เรียบร้อยนะครับเจ๊หนึ่ง
กุ้งสุกหมึกไข่ไข่ปลาจ้า
เรียบร้อยจ้า จ้า
กุ้งสุก
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
หมึกไข่นะคะ ใกล้หมดแล้ว
วันนี้มีน้อยมากเลยหมึกไข่
ใช่ นี่ไข่แน่นมาก แทบจะไม่มีมันหมึกเลยตัวนี้ หมึกไข่แล้วก็หอยแครง จดแล้วรอเลยนะคะลูก
จดด้านข้างให้เลยจ้า
ฉ่ำๆทั้งหอยทั้งหมึกกุ้งเลยนะจ๊ะ มีชุดใหญ่ชุดหนึ่งลูกน้องกุ๊ก ชุดเล็กชุดหนึ่ง น้องไปแม็กคิวให้แม่หน่อยลูกเร็ว แล้วบอกพี่รอเลยนะ
หมุนให้หน่อยจ้า
ฉ่ำๆมาก
ช้าจ้า
ขโมยไข่อันนั้นกินได้ไหม ไข่หมึก
อย่าเพิ่งจ้า เรียบร้อยจ้า
ไข่หมูยอ
มีแซลมอนด้วยไหม
แซลมอนไข่แมงดาไข่ปลา
ลวก เต็มกล่อง นี่ เมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
หมึก หมูยอนะคะ ไข่ปลา ไข่แมงดา แซลมอนจ้า
จ้านี่ อ่าครับ
เมนูต่อไปกับเมนูหอยแครงแซลมอน ไข่แดง ไข่ปู ไข่ปลาจ้ะ
หอยแครงแดงเลือด
หกร้อยจ้ะ
บวกแซลมอน
จ้ะ
จ้า
น้องยอดเข้าอย่างหกร้อย เข้าแล้วจ้า
เข้าแล้วครับ อ่า อืม เรียบร้อยจ้า จ้า ถ่ายตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวให้ถ่าย เดี๋ยวแข้งออกดีเนาะ
ไข่แกงไข่แมงดาไข่แมงดาจะหมดแล้ว ไข่แมงดามันมีเดี่ยวด้วยไง อ่ะพร้อมยังกล้อง
ถ่ายไหมจ๊ะ
พร้อมยังกล้องเร็ว
<laughs> เต็มกล่องเลย โอ้โห
แน่นเลยนี่แค่สี่ร้อยนะ
อ่าแม่ยกหน่อย
กล่องไปเลย
อ่าหมุนหน่อย
อ่ะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวหงายทอง
<laughs> อ่าถือหน่อย ถือหน่อย
ขอบคุณค่ะ
แน่นเลย เต็มกล่องเลย
นี่ช่ำๆ อยู่ร้านเหรอ
แซลมอน อ่า เรียบร้อยจ้า จ้ะ
น้องดูยอดดิลูกเข้าอย่างห้าร้อย
ครับ เรียบร้อยจ้ะ
เข้าแล้วจ้า
ต่อไปเลยนะครับ
ยำห้าไข่
คือแอร์ให้มันขายต่อไปเลยเหรอ บอกมาแล้ว
ก็มีลูกค้าติดก็ให้ติดไปเลยไงขายไป
แต่ค่าทำเท่าไหร่ไม่รู้
กี่บาทไม่รู้
ให้มันหักเอานะ
กี่บาทเดี๋ยวก็หักออก
อืม อ่า มาต่อกันเลยเจ๊หนึ่งโหหมึกไข่ดูดิ ยำปูม้าหมึกไข่เหรอครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ ใส่จุกๆดองดึงไม่ออกเลย อันนี้ใส่ทุกอย่างได้ใช่ไหมข้าวโพดมะม่วงไหลบัวของ
เลิกกันยังไม่รู้เนี่ยฟุตบอล
กุ้ง
ทั่วเข้าไป โอ้โห แน่นๆเลย
สองคนนะเนี่ย ห้าไข่ก็อย่างอลังการ
<laughs> เจ๊หนึ่งนี่ โอ้โหเต็มกล่อง
หมึกก็ตัวใหญ่ปูม้าตัวใหญ่
ครับเรียบร้อยครับ จ้า เมนูต่อไปเจ๊หนึ่ง
กับกั้งสุก ผลไม้รวมจ้า
หน่อยรวม
ของหนูปลาร้าไหมอ่ะ ได้นะ
อืม อืม เอากูฮะ
พี่ดา พี่ดาคนแถวบ้านนะ
แต่บ้านเราเหรอ
อยู่ใกล้วัดนั่นแหละแต่ว่าเขามาอยู่นี่เมียเขาอยู่นิคม กั้งสุกน่ากินมากกั้งไข่
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งใส่แม่นี่เรียบร้อยนะครับ จ้า
ไปทำไมก็เยอะแล้ว
โอ้ยฝายหมดหม้อแล้ว
แสดงว่าอยากกิน ให้มันหมดเลยข้าวโพดมะม่วงไหลบัวเดี๋ยวพี่หนึ่งใส่ให้อยู่แล้ว ถ้าใส่ได้ทุกอย่างใส่ให้เลย ฝากหม้อปลาร้าเลย
หมึกตัวสุดท้าย
กุ้งสุก
ใช่ไหม
ไข่ตัวสุดท้ายของวันนี้
ตัวนี้ได้มาน้อย เอาไปทำมาก็เยอะอยู่ดีแหละ
<laughs>
นี่หอยก็ขายดี หอยเกลี้ยงเลยคนแกะ <laughs> นี่คนแกะแบบแกะเยอะอีกแล้ว
ใส่ได้ทุกอย่างเลยนะโพดม่วงไหลบัวโอเค อุ้ย อืม
โดนบาดเหรอ
ไม่เปิดน้ำจิ้มเล็กไง ยังไม่หมดนะ ขายให้เต็มกระปุกเข้าไป
อย่าหักโหมอย่าหักโหม
<laughs> อย่าหักโหมนะ อย่าเกรี้ยวกราด
นี่เรียบร้อยนะครับ ยำรวมสุกแน่นๆเลยอลังอลัง จ้า เรียบร้อยจ้ะ
<laughs> ต่อไปจากกับเมนูแซลมอนไข่ปลาหอยแครงกุ้งสดจ้า หอยแครง ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวใส่ได้ทุกอย่างไหมคะ
อย่างจ้ะ
รับอะไรจ้า
จ้ะ
จ้ะ
อืม จ้า เรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ
กับแซลมอนหอยแครงฉ่ำๆข้าวโพดใบบัวรับอะไรดีคะ
เอาเขาจดคนละเมนูใช่หนึ่งไม่เอาส่งให้เขาเหรอ
อันนี้คนละคนเจ้านู้น
อ๋อ กล่องเลยยังไม่มาใช่ไหม
ยัง พูดตกครับผม
เอายำแซลมอน
ได้ครับ
ปลาร้าไหมคะ ใส่น้ำปลาร้าได้นะ
เขาเรื่องแม่ค้าบอกว่าแซ่บ
แซ่บก็ไม่ค้าแหละ
<laughs> มีแซลมอนด้วย
อันนี้ออกช่องไหนเนี่ย
นะช่องร้านเองค่ะเป็นช่องของทางร้านเราเอง
เป็นเพจด้วยครับ แล้วก็มี TikTok YouTube
จ้ะ
นี่ไงเฟซบุ๊ก TikTok เจ๊หนึ่ง
บอกก็บอกก็ได้นะ ไม่เป็นไร
มีกี่สาขา
มีสาขาเดียวจ้ะหนึ่งเดียวในประเทศ จ้า
<laughs> จ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าจ้า